ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ยามมื้อแลงนะครับเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 4 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ 2566ครับเรา นะครับเข้ามาตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะลาวพัฒนานะครับ มาแล้วครับท่านอาจารย์อ.เวียงจันทร์นะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ หลังจาก เงียบไป2งวดเนาะครับเนาะ เป็น2งวดว่าพี่น้อง FC ที่ว่าเวียงจันทน์บ่ได้ส่งมาให้นะครับ ครับเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกสะก่อนนะครับ ของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์มาแล้วนะครับ ครับรอบนี้ สิบ่แม่นของเพิ่นอยู่บ่พี่น้อง FC เพิ่นยังค่อยส่งมาให้เนาะครับเนาะ ลาวอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC ครับ เรามาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนานะครับรอบที่แล้วออกก่อนนะครับ รอบวันศุกร์ที่3นะครับ พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 122224นะครับ122224นะครับ ครับ เลขท้าย2ตัวบนนะครับออก24นะครับส่วนเลขท้าย2ตัวล่างนะครับออก22ครับพี่น้องที่ ผลงานรอบที่แล้วนะครับบ่มีเด้อพี่น้อง FC เพราะว่า บ่ได้ อาจารย์เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะครับ ครับรอบนี้มาแล้วเด้อครับเด้อ มาแล้วนะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ โอ้ตัวเลขงามพี่น้อง FC เป็นตะเขาของเพิ่นอยู่เด้อ ตามเส้นนาดีเบิ่งนี่ เป็นตะเขานะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง FC นะครับ เราก็มาตามต่อกันเลยนะครับเด้อ มืดนะครับ เปิด ไฟ แฟลชโทรศัพท์นะครับ จงไปแจ้งจงไปเห็นหุงเนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง FC อยากเข้าในกลุ่มนะครับของเซียนนาดีนะครับเด้อ ครับอยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็อยู่ข้างล่างนะครับเบอร์ ID ไลน์นะครับพี่น้อง FC ครับเบอร์ไลน์ด้วยครับเด้อ081นะครับ052 21092 081 052 052 1092นะครับ ส่วนเบอร์อยู่ข้างล่างนะครับ 092 427 2488 นะครับ เบอร์ไลน์นะครับพี่น้อง FC ครับอยากเข้ามีกลุ่มฟรีนะครับแล้วก็กลุ่มค่าใช้จ่ายนะครับเนาะมีกลุ่มฟรีกับกลุ่มค่าใช้จ่ายนะครับกลุ่มค่าใช้จ่ายก็ ซื้อกลุ่มนะครับกับ @VIP นะครับอ.นาดีนะครับ เอาตามต่อกันอีกนะครับเนาะวันจันทร์นะครับ ครับจันทร์ที่6นะครับ ครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับขออนุญาตเขียนทางข้างก่อนนะครับได้พี่น้องซี่ พ่อบ่นอบัดนะอเวียงจันทร์ พอนอจันทร์ ครับอเวียงจันทร์นะครับ วิ่งลูดนะครับ <coughs> หนึ่งตัวเดียวนะครับ16นะครับ14นะครับพี่น้องซี่16 14นะครับ34นะครับ52นะครับพี่น้องซี่ ครับมีอยู่แค่4หางนะครับพี่น้องพี่ ท่านอาจารย์บอกว่านะครับพี่น้องที่สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ที่เพิ่นพักไว้คราวหนึ่งนะครับ ก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่มาพี่น้อง FC ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ ครับเพิ่นเด่นให้2หางนะครับเนาะ16 14นะครับ34นะครับ เป็นตัวรองของเพิ่นนะครับ ตัวรองส่วนมากออกตัวรองเด้อพี่น้อง FC นะครับของอ.เวียงจันทร์นะครับ ครับใส่ให้ไล่ให้พี่น้องเราเห็น ชัดเจนก่อนนะครับพี่น้อง FC 1นะครับเด่นนะครับมี14 16ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับลาวพัฒนาอ.เวียงจันทร์นะครับวิ่งรูด1ตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ1614นะครับ34แล้วก็52นะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อ.เวียงจันทร์นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเลขตัวใดเนาะเลขนามสัตว์ เลขนามสัตว์อิหยังเนาะเพิ่นว่าเนาะเอ้าเสียนาดีก็ ลืมเด้อบัดเด้อบัดนี้เพิ่นว่าเลขนามสัตว์นะครับเลขนามสัตว์ต้องอยู่ท้ายเด้พี่น้อง เลขนามสัตว์อิหยังเนาะบัดเนาะ <coughs> ครับตอนโทรคุยกันนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับทางช่องนะครับก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮา โชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาอ.เวียงจันทร์นะครับ ครับท่านอาจารย์ว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ของเพิ่นเด้อครับเด้อสูตรใหม่นะครับ พี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางหรือว่าเอาไปลงทุนก็เบาๆไว้ก่อนนะครับ ลองเบิ่งรอบต่อไปเฮาจังค่อยมาลุ้นกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ